สวัสดีค่ะ
ไว้มาตัดต่อในเกาะในนั้นไม่ได้ไง
ฮะ
มาตัดต่อในของเออ
ได้ได้ได้ วันนี้นะคะเราจะนำเสนอทอดไข่ในหม้อหุงข้าวกันนะคะ
ทอดทำไมอ่ะ
เนื่องจาก พวกมึงทำกระทะไฟฟ้ากูเสีย
ไหนอะหลักฐานอะ
หลักฐานไหนไหนไปเอาหลักฐานมาให้ดูหน่อยเด้เร็ว
ไหนอะหลักฐานอะดูดิ
มีเว้ย คอยดูนะคะ อ่า พร้อมยัง
ยัง
พร้อม ไม่พร้อม
ยัง
มันยังไม่พร้อมกันเลย
น้ำมันไม่เดือด น้ำมันไม่เดือด
ไปดูหลักฐานมาดี
เข้าใจปะ
นี่ดู
กระทะ
มา เดี๋ยวจะพามาดูหลักฐานนะพวกมันทำกระทะไฟฟ้า พัง เจ็บใจสุดๆ
ซื้อมาไม่ถึงอาทิตย์
ซื้อมาเมื่อวานก่อน นี่เลย ไม่ไม่เหลือชิ้นดีเลย
เอาช้อนมา
เจ็บใจฝุดๆ อยากจะบอก
เฮ้ย ทอดหมูยอ
เอาไง
ก็ใส่หน่อยก็ได้
ใส่แค่อันเดียวพอ
อันนี้ก็ใส่
หั่น
อ่ะ
ถอดหมดเลยไง
รอก่อน สักครู่ สักครู่
แล้วเองกินครึ่งนึง
ดูวิธีการทำด้วย
เนี่ยไอ้คนนี้นี่แล้วพรุ่งนี้ตอนเย็นแล้วก็ นี่หนึ่งทุ่มพอดีเลยเปิดแล้วช้อนมาดิ
อันนี้แค่นี้ใช่ไหม
อืม
เร็วๆหิวแล้ว
แป๊บหนึ่งใจเย็น
อืมใจเย็นก่อน
ดำมาก
เออ
แหมมึงดำอยู่แล้ว
เฮ้ย ถ่าย ให้มันขาวๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยว มึงเจียวหรือมึงจะทอด
ทอดทอด
โหแม่ง
ใส่นั่นเลย
ของชอบเลยนะ เร็ว
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้
จะกินอะไรสั่งพี่มาวันเนี้ย
เดี๋ยวรู้เลย
ใส่ได้ปะวะ
ว่าอร่อย
น้ำปลา
ๆมึงกบเกลื่อนความ
รสดี
ไอ้นั่นน่ะ
ผิดกันใช่ไหมเนี่ย ดูมันกบเกลื่อนความผิด เร็วๆเข้า
โอ้ยเย็น
โอ้โห มีที่ไหนมั่งรสดีแช่ตู้เย็น
มีที่นี่นี่แหละ
นี่ปะวะน้ำปลา
อืมพอแล้ว
ไม่ต้องใส่
ถ่ายด้วยเหรอ
เขาไว้กินกับข้าว มืดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้อร่อยไหม
เดี๋ยวก็รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยอ่ะ
เฮ้ย หิวน้ำว่ะ
เฮ้ยหยุดหยุดก่อน
เร็วๆขอน้ำกินหน่อย ขอน้ำกินหน่อย
หยุดก่อนได้ไหม
นานเกินใช่ไหม
อ่ะ มาดูพวกมันกำลังทำ
อร่อยมาก
เอาให้กินได้มึง
เป็นได้อยู่แล้วชัวร์
ดูดู
กำลังจะสุกเว้ยหรือเปล่า
ใกล้แล้วเนี่ยเหมือนเห็นกลิ่นเหลืองๆแล้ว
เหลืองละเหลืองละ
คอยดูนะ จะได้กินดีหรือจะได้กิน ไม่อยากจะพูดว่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
อร่อยเดี๋ยวเชฟทำเอง
อืม
อืม
คอยดูคอยดู
เซียนเซียน
ฝีมือใครก็รู้ อืมอืม
ดูสภาพสิมันจะกินได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่แล้ว มืดว่ะ
ใครไม่เคยเห็นปลาทูบ้าง ดูดู
บ้างเลยบ้างเลย
ปลาทูบ้าง
เดี๋ยวมันจะไม่ตกอืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยกระเด็น
เดือดเลยเว้ย
สุดๆอ่ะ เอ้ยเฟิร์นเบาไฟดิเฟิร์น
ขอบคุณนะภู
เบาอย่างนี้ไง
อะไรนะ มึงเอาใหม่เด้มึงเอาใหม่เด้
มีการเบาไฟเว้ย
ยังไงวะ
เบาอย่างนี้เบาอย่างนี้ ตอนแรก อันนี้เร่ง อันนี้เบา เข้าใจไหม
สรุปคือหม้อหุงข้าวกูก็จะพังอีก
เอาให้มันพังไปทีละอย่างเลย
งานนี้พ่อแม่จน
อืม
ป่ะ ดูหน้าตาอย่างแรกอย่างแรกที่พวกมันทำให้กิน
อืมนี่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 
นี่เป็นไง เป็นไง น่ากินไหม
นี
สุดย่อด
เสร็จแล้วหนึ่งอย่าง
สุดยอด
เอามามามาหมูยอใช่ไหม
เน่เน่เน่
ตามด้วย
หน้าตาก็งั้นๆแหละอู้
ตามด้วยหมูยอเลย
ตามด้วยหมูยอ
ก็อร่อยอะนะเขาใหม่ๆอ่ะมึงบอกดิกูทอดหมูยอมาไอ้พวกทอดไหมไหมวันเนี้ย
ไม่ไหม้จ้า
น่ะ
เดี๋ยวมันไม่ทอด ต้องพูดดีๆ
วันแรกที่มันทำให้กิน นี่ดูชมหน้าดูชมหน้า อยู่มาสองสามอาทิตย์มันไม่ทำ พอทำกระทะไฟฟ้าเสียปุ๊บ นี่ดูดูดู
ไม่เห็นแล้ว
ชมหน้ามันอะ
มันมืดอ่ะ
งั้นอะ
มืดอ่ะ
เออ เห็นไหมเห็นไหม
เหลืองเหลืองดำดำๆไม่รู้นะ
ถ่ายสูงๆเลย เออ โอ้ดำดำว่ะดำต่ำดำต่ำ
ฮิวฮิว
ต่ำลงต่ำลง ต่ำลงอีก ลงอีก เออ
ลงอีก
อร่อย
เออ
ลงอีก
อร่อย
ลงอีกลงอีกเออ
เออเออลงลง
โอ้โหเยี่ยม
พอละ อ่ะ ดูนะพวกมันจะทอดไข่อีกละ
นี่นี่ดู
เริ่มเริ่มปั๊บไม่เคยที่จะแบบว่า
โหแม่งดังฟู่แม่งอย่างแรงอะ
โอ
ปิด
นั่ง
้
กระเด็น
เหมือนไข่ตุ๋นเลย
เอ้ย
กูว่าได้กินไข่ในน้ำมันแน่นอน
เขาเรียกว่าไข่ด้าน
เฮ้ย
ปิดไว้สักครั้ง
เอ้ย
รอรอดูต่อไปมันจะมันน่ากินมาก
เฮ้ย เฮ้ยที่ที่ที่ปิดนี่มึงอายไข่ไหมปะ
เปล่านะ ไม่ได้อาย
ทอดไข่ลงหม้อมันไม่เคยดังฟู่เลยอะเงียบกิ๊บอะ
เฮ้ย รู้สึกอายกันใช่ปะ
ไม่อายไม่อายคอยดูหน้าตาออกมา จะน่ากินมาก
เออเออเดี๋ยวกูจะคอยดู
ก็เหมือนคนทำมาแบบนี้
ถ้ากินดีนะมึง ยอมรับ
ดูหน้าตาคนทำก่อนมันดูดีไหม
เนี่ย คนไหน คนนี้เหรอ่ะ
ทุกคนเลย
เนี่ยเหรอ
นี่คนถือจานเนี่ยดูดีสุด
ทุกคนยกเว้นคนถ่าย
ใช่
กูไม่ได้ถ่าย กูออกกล้องเฉย
ไปอาบน้ำดิ
มาดูสภาพไข่ เห็นแล้วปวดใจจริง
น่ากินที่สุด
อร่อยกว่าที่คิด
ๆ เออ ที่เห็นอยู่นี้คือไข่เจียว
เข้าใจนะ
เข้าใจตรงกันนะว่าไข่เจียว
มันเจียวจริง
เจียวจนเละ
ฮะ เมื่อกี้ว่าไงนะ
นี่ ดูเป็นไง
อร่อยอร่อย
สภาพเหมือนไข่
ใส่น้ำมันดีป่ะ
ๆผัดไข่
พูดไม่ออก
มีใส่ไว้ในน้ำมัน
มึงช่วยอธิบายไข่พวกมึงกูฟังหน่อยดิ
มัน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 เป็นผัดไข่อะนะ
ใส่
อร่อยมาก อยากให้ลองชิม
ตอนแรกกูจำได้ว่ามึงบอกว่าไข่เจียว
เอาใส่เลยไหมประตูอะ
ปลาทูอีกอะปลาทูบ้าง
เอาเลย
พอละ พอละหม้อหุงข้าวมหัศจรรย์
ดูสภาพหม้อ
ดู ดูสภาพหม้อ แล้วข้าวยังไม่ได้หุง ขอบคุณพระเจ้า กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
นี่ ดู
กินกัน
ดูสภาพหม้อนะป่ะ ดูสภาพหม้อ โห สุดๆอะพอดีละ
แต่สภาพกับข้าวน่ากินมาก
บาย บายบายหน่อยเด้
บาย
เปิดเปิดเปิดบายบายบาย
เฮ้ยไม่เห็นเขาอะ
อีกคนบอกว่าจะทำมันหนีไปอาบน้ำไปแล้ว เสียดายบายบาย